จ้า เจอกันอีกแล้วจ้า เพิ่งไปอันนี้ไปรษณีย์มาจ้ะขี่จักรยานไปเอาของมาจ้ะ พอดีได้ของมา พักเขตจ้า นี่จ้า นี่จ้าหนักอยู่เด้อจ้าพี่น้องเอ้ย จากที่หนิงอินเยอรมันนี่จ้าเพิ่นส่งหยังมาให้ดอกนี่ ที่หนิง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เดี๋ยวจะลองเปิดนะจ๊ะ จะเปิดแล้วนะจ๊ะ ย่า มุมไหนดีนอนนี่ <laughs> มุมนี้อันนี้แสงเนี่ย นี่เด้อจ้า นี่ จะเปิดแล้วจ้า กับพื้นเลย จ้า เปิดกล่องแล้วจ้า พี่หนิงส่งหยังมาให้ ย่า โอ้ เพิ่นปลูกอันนี้ปลูกผักเองจ้ะ พี่หนิงเพิ่นปลูกผักเองเพิ่นส่งมาให้ หยังน้อนี่ในอันนี้ โอ้ มะเขือเทศจ้า เมือง พี่หนิงส่งมะเขือเทศมาให้นำ มะเขือเทศสีดา โอ้ พอดีสิตำส้มตำเลย ป้าส่งมาหยังเยอะแยะ ป้าส่งอันนี้แอปเปิลมาให้นำ บ้านเพิ่นมีแอปเปิลเนาะ นี่ โอ้โหโห <laughs> ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นค่ะ โอ้ ที่นี้อันนี้ส่งอันนี้ตะไคร้มาให้นำพี่น้อง นี่ อุ้ย สะอ้อนอยู่เด้อตะไคร้นี่บ่ อันนี้บ่มีสวนนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆจ้า อ๋อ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  แล้วเนาะ โอ้ นี่ สาลี่เพิ่น ลูกแพร แอปเปิ้ลลูกแพร ขอบคุณหลายๆเด้อที่หนึ่ง นี่จ้ะ โอ้ ได้กิน ได้กิน ได้ชิมผลไม้บ้านที่หนิงจ้า สะอ้อนอันนี้ผลไม้เพิ่นอยู่ หลายแล้วก็ดกนำจ้ะ ผักเพิ่นก็ปลูกงามงาม ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า เดี๋ยวเพื่อนก็จะตำส้มตำนะเนี่ย มะเขือเทศพอดีเลย เดี๋ยวจะตำส้มตำจ้ะ จ้า ขอบใจจ้า เจอกันอีกแล้วจ้า แอปเปิลจากเพื่อนที่หนิงจ้า อินเยอรมันเพิ่นส่งมาให้ แล้วก็มีลูกแพรจ้า เรามาชิมกันเลยไหม มีหลายอย่างอยู่เด้อจ้า ที่เพิ่นส่งมาให้จ้า นี่จ้า เพิ่งแกะกล่องจ้า เนี่ย แอปเปิลจากสวนบ้านทีหนิงจ้า นี่ก็ลูกแพรจ้า จากสวนบ้านทีหนิง เพิ่นส่งมะเขือ อันนี้มะเขือเทศสีดามาให้นำ มะเขือเทศสีดา จ้า เดี๋ยวสิตำใส่บักหุ่งจ้า เดี๋ยวมะเขือเทศตำใส่บักหุ่ง ขอบใจหลายๆจ้า แล้วก็มีสะระแหน่นำ มีตะไคร้นำจ้า เพิ่นว่าตะไคร้เพิ่นยัดมาได้ส่ำนี้น่ะ เดี๋ยวรอเพิ่นเก็บสวนเพิ่นสิส่งมาให้อีก ขอบคุณมากๆจ้า น่ารักจริงๆ เรามารีวิวชิมแอปเปิ้ลแล้วก็ลูกแพรในสวนบ้านที่หนิงกันเด้อจ้า